สวัสดีครับ สวัสดี FC ท่าน สวัสดีคุณลูกค้าทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นายหมูกี้รีวิวนะครับ วันนี้ผมก็มีรถกระบะแคปเข้าใหม่อีกหนึ่งรุ่นนะครับนะ ในงบราคาแสนต้นๆ ใครหารถกระบะรุ่นนี้มาใช้งานอยู่ต้องจัดเลยนะครับนะ นั่นก็คือเจ้า Mitsubishi strada Cab เครื่องยนต์ 2008 ปี 45 นะครับนะ หรือปี 02 นะครับนะ หรือปี 2002 นะครับ คันนี้รถ 20 ปีแล้ว ผมบอกเลยว่าสีสันพวกนี้สวยนะครับนะ สีสภาพสวยพร้อมใช้งานนะครับไฟหน้าโคมใสนะครับ ให้ดูโดยรวมตัวรอบนะครับพร้อมกรอบป้ายร้านทะเบียนเก่งรถบ้านนะครับผมมาสวยๆคลีนๆนะครับคันนี้ใครหารถกระบะรุ่นนี้มาใช้งานรู้จัดเลย เครื่องดีนะ อัตราเร่งดีมากคันนี้ฮะ ล้อแม็กเดิมแท้จากมิตซูเลยล้อแม็กสภาพสวยๆนะครับผมนะ มาดูดอกยางกัน ดอกยางก็โอเคนะครับ ลึกๆใช้งานได้ยาวๆนะครับผมมา อาจจะมีฝนตกปล่อยๆบ้างนะแถวบ้านผมช่วงนี้ฝนตกนะครับเล่มทะเบียนครบนะครับพร้อมโอนนะครับคันนี้เล่มทะเบียนครบคู่มือพร้อมโอนนะครับ ภาษีต่อให้เป็นปี6เป็นที่เรียบร้อยนะครับนะ28 มิถุนาภาษีครบ เล่มทะเบียนก็อยู่นี่นะครับนะพร้อมโอนได้ทันทีท่านซื้อสดพร้อมโอนเลยครับนะ ราคาผมจะเปิดท้ายคลิปนะครับใจเย็นนะครับรับชมไปก่อนนะมาดูกัน คิ้วกันศาสตร์มีครบโครงสร้างส่วนประกอบตัวรถโดยรวมคือดีนะครับมาดูภายในกัน ให้ดูภายในกันว่าเป็นจังไดนะครับเนาะโอ้โห ภายในคือแบบ หรูอย่างเดียวไม่พอนะครับนะมีหมาเห่าด้วยหรูมากแบบ โอ้โหไม่อยากเชื่อเลยว่ารถ20 ปีวัสดุตกแต่งคือดีมากนะครับนะลายไม้โอ้โหแบบ สวยลายไม้คือดูดีอ่ะดูดีมีระดับนะครับผมนะหรูหราหมาเห่ามาก เอาให้ดูนะครับ ภายในสวยนะครับผมนะเบาะสภาพคือแบบโอ้โหดูดีอ่ะสภาพ100 คันได้ค่ะเนี่ยสภาพองค์ประกอบฟองน้ำแน่นๆนะครับผมมาพร้อมการตกแต่งลายไม้ นะครับผมนะโอ้ลายไม้นี่คือสวยมากนะครับ โอ้มีวิทยุเทปมาให้แอร์เย็นด้วยนะคันนี้นะครับให้ดูแคป โอเคนะครับถ้าจะนั่งก็นั่งได้จะขนของก็ขนได้นะครับผมมาสภาพถือว่าโอเคเลยเก็บงานมาได้ดีมากและสภาพสวยมากคันนี้นะครับดูกันในโครงสร้างตัวรถกันบ้างนะครับนะโครงสร้างตัวรถเม็ดอาร์คได้เดิมนะครับผมนะเห็นไหม เนี่ยเม็ดอาร์คเดิมแท้สุดเลยนะครับผมนะการันตีเลยว่าไม่มีการพลิกคว่ำนะผมนะอันนี้ไม่มีการชนหนักหรือชนเบานะครับผม มาดูจุดต่อไปกันเลยเห็นไหมครับนี่เม็ดอาร์คเดิมๆคันนี้
ครับผม
ฝนเริ่มตกแล้วครับพ่อแม่พี่น้องโอ้โหฝนปล่อยๆแล้ว มาดูคือส่วนของเรื่องกระบะ ตะเข็บเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับผมนะฮะ เห็นไหมครับตะเข็บเม็ดอาร์คอยู่ครบแสดงว่าเป็นกระบะเดิมนะ กระบะเดิมๆ เห็นไหม เขาไปสีแบบไม่ได้หนานะเพราะว่าเขาทำไม่ได้หนาแสดงว่ายังมีความเดิมอยู่นะครับ มาดูด้านหลังกันเลย จุดไฮไลท์จุด signature ของคันนี้ก็คือมี Carryboy มาให้นะครับผมนะใครจะเอาไปบรรทุกของหรือจะเอาไปขนคนก็ได้ก็ดีนะครับผมนะคือคันนี้คือพร้อมใช้งานมากสภาพคือไม่ต้องซื้อไปไม่ต้องทำอะไรมันนะขี่อย่างเดียวเลยนะครับนะขับอย่างเดียวเลยนะครับให้ดูความเดิมกระบะ เห็นไหม กระบะสติ๊กเกอร์มิตซูอยู่ครบสตาร์ด้ารุ่นนี้จะเป็น GLX เครื่องยนต์ 2.8 นะครับนะแล้วก็ยนต์ 2008 นะครับ มาดู Carryboy กัน Carryboy เปิดง่ายโช้คดีนะครับนะ Carryboy ให้ดูกระบะกันไปเลยนะครับ Carryboy เนี่ยคือท่านจะเอาไปปูเบาะนั่งให้คนนั่งก็ได้นะ ราคาก็ไม่แพงนะครับนะทำเป็นรถแบบครอบครัวแบบสไตล์แบบแวนก็ได้เอาเบาะมาทำก็ดูดีนะครับนะจะไปแคมปิ้งก็ได้กันเนี่ย คือพร้อมใช้งานมากเลยนะครับผมนะ คือซื้อไปคุ้มอ่ะนะครับให้ดูโครงสร้างกระบะนะครับโครงสร้างกระบะเดิมนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดนะครับเห็นไหมไม่มีการมาทุกหนัก นะครับเห็นไหมไม่มีการโดนจิ้มท้ายหรือว่าโดนสอยท้ายเห็นไหมเม็ดอาร์คเนี่ย เดิมๆนะครับผมมาคันนี้ โอเคนะครับน็อตยังเดิมทุกอย่างเดิมแท้จากโรงงานนะครับคันนี้ โอ้โหคือสวยมากเลยนี่ นะครับมาให้ดูพื้นกระบะ ยังเดิมๆเลย ยังเดิมๆนะครับนะ มันเจ็บไม่อยากเคาะ <laughs> นะครับใครจะเอาไปแบบขนครอบครัวผมว่าแหละคือคุ้มคันนี้นะครับนะคือคุ้มมากนะครับไม่ซื้อคันนี้ ถือว่าพลาดนะครับด้วยความเดิมมากด้วยความแบบ original ดีนะครับเรามาดู ส่วนของแชสซี body ตัวรถกัน โอ้โห รถ20 ปีนะครับเนี่ยปีนี้ก็21แล้ว รถคันซีช่วงล่างสวยนะครับไม่มีสนิมไม่มีผุไม่มีพังไม่มีกร่อน นะครับผมพร้อมยางอะไหล่ให้หนึ่งเส้น โอ้โหแบบสภาพสวยอ่ะผมเห็นผมก็อยากได้อีกแล้วนะครับผมนะ <laughs> ผมอยากได้มาใช้งานน่ะ ถ้าผมไม่คาถ้าผมไม่มี Suzuki Swift อยู่ที่บ้านใช้งานเนี่ยผมคงเอาคันนี้ไปเลยเพราะว่าแบบผมเห็นแล้วผมก็อยากได้มากเลยนะขับขี่ดีด้วยนะครับผม นี่เห็นไหมได้เดิมนะครับ อยู่บ้านผมก็ใช้ Suzuki Swift อะรถกระบะรถเก๋งมันขับไม่ค่อยดีไม่เหมือนรถกระบะ รถกระบะช่วงล่างอะไรพวกนี้ handling การขี่จะดีมากกว่านะครับ ไปดูยางหลังไปเลย นะครับคันนี้เก็บงานมาให้ดีมากซุ้มลงซุ้มล้ออะไรพวกนี้โอ้ฝนเริ่มตกแล้วครับผมรีบรีวิวหน่อยแล้วกันนะ เนี่ยตะเข็บเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับผมนะเดิม อ้าวมาดูที่ภายในฝั่งคนขับกันบ้าง โอ้โห ภายในฝั่งคนขับนี่ ผมไม่รู้จะพูดยังไงดีนะแต่มันเดิมมากๆอ่ะคือมันสวยสวยนะครับผมนะแผงประตูนี่ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดสภาพดูดีนะครับผมนะ เห็นไหมสวิตช์กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับผมนะกระจกไฟฟ้าออโต้เฉพาะคนขับใช้งานปกติแล้วก็ที่สำคัญจุดไฮไลท์ signature คือปรับแบบไฟฟ้าพับปรับกระจกแบบไฟฟ้าออปชั่นตัวนี้คือดี ชมเชยนะครับ มาดูส่วนของกับในคู่ส่วนของเรื่องเม็ดอาร์คกันบ้างเม็ดอาร์คนะครับเมื่อกี้แกะยาก เม็ดอาร์คโครงสร้างตัวถังได้เดิมนะครับเห็นไหม เนี่ยรอยเม็ดอาร์คคือรอยโรงหุ่นยนต์ทำนะเนี่ย คือสภาพเดิมมากใครซื้อไปคือคุ้มค่าคุ้มราคากันท่านซื้อไปแน่นอน แล้วก็ความเดิมจุดต่อมาก็คือครับเนี่ย น็อตตรงนี้มีการขยับนะครับนะน็อตกรอบประตู แล้วก็ การเติมลมยางมีมาให้นะครับนะสติ๊กเกอร์ความเติมลมยาง แล้วก็บาร์โค้ดมีมาให้จากโรงงานเลยมิตซูนี่เป็นตั้งแต่สตาร์ด้าหรอผมก็เพิ่งเห็นนะเนี่ยมีบาร์โค้ดจากโรงงานไม่เลยนะครับภายในฝั่งคนขับสภาพสวยเบาะนี่คือแบบ มันสภาพดีมากนะไม่ต้องซ่อมมันต้องซ่อมอะไรมันเลย แบบฟองน้ำแน่นๆนะครับผมเจ้าของเขาดูแลรักษารถดีมากผู้ชมเชยเลยนะครับ มาดูที่ภายในกัน มาดูที่พวงมาลัยกันนะครับ พวงมาลัยสภาพสวยดูดีนะครับเห็นไหมเราจะมีรอยแตกงานบ้างตามกาลเวลานะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ เกจวัดทุกอย่างใช้งานได้ปกติไม่มีเสียนะครับผมนะพูดตรงๆเลยนะครับ แอร์มีมาให้ แอร์มีแอร์เย็นฉ่ำๆนะครับผมมีปุ่มไล่ฝ้าหลังมาให้ด้วย ออปชั่นครบจบเกียร์นะครับเกียร์นี่คือแบบ สภาพดีมากไม่มีลอกไม่มีถลอกหรือไม่มีรุ่นนะครับผมนะให้ดูดิการเข้าเกียร์ดีโอ้ เบรกมือ ตึงๆนะครับนะมีการแบบหุ้มมานี่ไม่รู้ว่าโอ้โหหรูหรามาเห่า มาก ก็เก็บของมาให้นะครับ ไปเราไปดูหน้าห้องเครื่องกันบ้างนะครับผม ครับเราก็มาดูที่หน้าเครื่องหรือว่าขนาดเครื่องยนต์ของกันบ้าง ขนาดเครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นขนาดเครื่องยนต์ 2008 นะครับผมนะ ขับวาล์วด้วยโซ่นะครับผมนะทำไมผมถึงรู้เหรอแต่ก่อนผมก็ไม่รู้นะว่ารุ่นนี้มันขับวาล์วด้วยโซ่นะครับผมนะผมมี FC ท่านหนึ่งแหละมาคอมเมนต์บอกผมนะครับว่าเครื่องยนต์ไททันเครื่องยนต์ Mitsubishi strada คันนี้นะถ้าเป็นเครื่องยนต์2008 จะขับวาล์วด้วยโซ่แต่ถ้าเป็นเครื่องยนต์2005 จะขับวาล์วด้วยสายพาน timing นะครับนะส่วนตัวเอาพูดตรงๆเลยนะผมชอบแบบโซ่แหละมันขับขี่ smooth แล้วมันขับขี่ดีมากเหมือนคันนี้มันขับมาจากบ้านลูกค้าเนี่ยคือ smooth แล้วก็ดีมากเลยครับ ให้ดูสภาพเครื่องยนต์เครื่องยนต์มีสึกไม่มีเยิ้มนะครับอ๋อแล้วก็ลืมบอกรุ่นนี้ยังต้องเผาหัวสตาร์ทอยู่เลยนะครับผมนะโอ้โหเผาหัวสตาร์ทนะครับผมนะเวลายามหนาวนี่สตาร์ททีนี่คือแบบโอ้ สตาร์ทยากมาก <laughs> นะครับบอกตรงเลยแต่ว่าอันเนี้ยมันก็ดีนะ ก็แรงด้วยเครื่องยนต์ตัวนี้แรงใครจะเอาไปแบบไปขึ้นภูหรือว่าขึ้นดอยหรือว่าไปเที่ยวแบบ ทางบนภูเขาเนี่ยเพราะว่าคันนี้ตอบโจทย์แล้วก็เครื่องยนต์แรงด้วยนะครับมา ให้ดูท่าเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ไม่มีสึกไม่มีเยิ้มนะครับผมมารุ่นนี้มีพวงมาลัย power มาให้เป็นปั๊ม power นะครับ โอ้ คาราวาปอร์เช่ครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้คาราวาปอร์เช่ครับเมื่อกี้อ่ะมาดูเราเรื่องของเราต่อดีกว่า นะครับความเดิมสติ๊กเกอร์ความเดิมจากโรงงานมีมาให้เกี่ยวกับบำรุงรักษารถนะครับผมน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์อะไรต่างๆก็ดูมาตรงนี้ได้ ความเดิมของเขานะครับผมมา แล้วก็ดูส่วนประกอบตัวรถส่วนประกอบตัวรถน็อตอาจจะมีการเก็บสีมาบ้างตามกาลเวลานะครับผมนี่ คานพวกนี้ก็ยังเดิมอยู่แต่ว่า รู้สึกว่าตรงนี้จะโดนจิ้มหน้ามานะครับนะนิดเดียวนะครับนะไม่ถึงเครื่องไม่ได้หนัก เห็นไหมครับนี่ร่องรูวงกลมพวกนี้มันจะไม่ค่อยเป็นรูปร่างนะครับนะแต่ว่าตรงเลย รายงานให้ฟังนะครับผมนะ นี่หมุดเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับผมนี่ หมุดเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับนี่เห็นไหมครับข้างนี้รูกงรูเดิมนะครับนะข้างนี้มีการโดนจิ้มหน้ามานะครับนะการันตีเลยครับนี่ ผมเล่าให้ฟังแบบตรงๆกันนะครับนะ นี่ ให้ดูเลยนะครับนี่ น็อตอะไรเดิมมาเลยนะครับแต่ว่า ตรงนั้นแค่ตำหนินิดเดียวเองนะครับแต่ว่าโครงสร้างตัวรถได้สวยท่านก็คุ้มค่าแล้วครับกับเงินท่านซื้อไป นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะสตาร์ทฟังเสียงสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟังนะครับนะว่าเสียงเขาจะเป็นยังไงนะครับนะไปฟังกันเลย ผมสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับปิดกุญแจ นี่รอหัวเผาดับก่อนหัวเผาดับก่อนนะครับเห็นไหมสวิตช์หัวเผาโอเค ถึงแม้มันจะเผาหัวก็จริงแต่มันสตาร์ทง่ายมากนะครับ โอ้โห สตาร์ทติดชึ่มบาทเดียวเป็นไงก่อน เดี๋ยวจะพาลองขับดูนะครับ เครื่องแรงเซเครื่องแอบคล้ายแมจิกเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ครับอ่ะมาดูหน้าเครื่องกัน โอเคนะครับหน้าเครื่อง เครื่องเดินลิ่งเดินเรียบนะครับเดินทางไกลได้ดีเลย โอเคนะครับ เกียร์วัดไม่มีควันไม่มีไอไม่มีอะไรพ่นออกมานะครับ นิ่งๆ clean คันนี้ ฟังเครื่องยนต์ โอเคนะครับเครื่องฟิตเครื่องปังเครื่องแน่นนะครับคันนี้ ระบบทำงานได้ดีมาก ผมเร่งเครื่องให้ฟังนะครับผม ยอดครับคันนี้นะใครกำลังมองหารถยนต์กระบะในงบแสนต้นๆคันนี้ต้องจัดเลยแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาเงินท่านซื้อไปแน่นอนครับฮะพูดละครบเปิดราคาเลยดีกว่านะครับราคาเงินสดจะอยู่ที่ 125,000 บาทนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง 125,000 บาท นะครับราคานี้ผมบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี ครับแล้วก็โอนให้ฟรีนะครับ รถผมคันนี้ผมมั่นใจเลยว่าท่านเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ท่านเช็คตามระยะทางนะครับหม้อน้ำไม่ขาดผมการันตีเลยว่าขับถึงบ้านท่านแน่นอนครับผมคันนี้ผมลองขับมาแล้วดีมากนะครับผมเครื่องยนต์ดีแล้วก็คันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับนะเรื่องจัดไฟแนนซ์เครดิตท่านดีท่านมาคุยกันหลังไมค์นะครับนะจัดไฟแนนซ์ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปทดสอบการขับขี่กันบ้างว่าการขับขี่เขาจะดีแค่ไหนไปฟังกันไปดูกันเลย เดี๋ยวพอสตาร์ทเมื่อกี้ลูกค้าโทรมานะครับนะลูกค้าโทรก็โทรเข้ามาน้ำๆเลยนะครับนะแอร์เย็นนะคันนี้แอร์เย็นไปดูเลย แอร์เย็นๆครับนี่ไปเดี๋ยวเราไปลองขับกัน เบรกมือไฟติดนะโอเค คลัตช์อ่อนมากคลัตช์เข้าเกียร์เกียร์เข้า smooth นะครับ เดี๋ยวผมพาขับพวงมาลัย power เลี้ยวง่ายเลี้ยวคล่องนะครับ โอเคครับนี่เห็นไหม นี่นะครับมารีวิวที่ดีที่เดิม นี่เห็นไหม เครื่องนิ่มนะนี่แหละข้อดีของการที่แบบรถมันขับวาล์วด้วยโซ่เพราะว่าหนึ่งละการขับเคลื่อนมัน smooth กว่าสายพาน timing หลายเท่าตัวนะส่วนตัวผมชอบการขับวาล์วด้วยโซ่นี่แหละเห็นไหม ไปดูช่วงล่างนะครับการเลี้ยว นี่ โอ้โหโอ้โหเลี้ยวหนัก โอ้โหเลี้ยวดีมาก อันนี้ บอกตรงเลยว่าเลี้ยวดีนะครับ เลี้ยวแบบกลับเนี่ยนะครับโอ้โหช่วงล่าง ผมให้คะแนนเลยครับ9เต็ม10ช่วงล่างนะครับเรื่องช่วงล่างผมให้9เต็ม10ผมพูดตรงๆจากใจเลยว่า ถ้าคุณเดินทางไกลหม้อน้ำดีนะครับหม้อน้ำไม่ขาด น้ำมันเครื่องเปลี่ยนตามระยะทาง เช็คตามระยะทาง ผมบอกแล้วว่าขับถึง ถ้าอยู่นครพนมนี่ขับถึงกรุงเทพขับถึงภาคเหนือ ขับถึงภาคใต้ได้สบายครับผมนะ สำหรับร้านผมมีการจัดส่งให้ได้นะครับ แต่ว่า ถ้าลูกค้าต้องการจัดส่งผมคิดตามระยะทางนะครับผมนะ ถ้าลูกค้าอยู่แถวภาคอีสานอยู่จังหวัดนครพนมสกลนครมุกดาหาร เรื่องการจัดส่งนี่ผมจัดส่งให้ฟรี แต่ถ้าลูกค้าอยู่จังหวัด นอกเหนือจากที่ผมพูดมานี้ก็ลูกค้าก็คิดค่าใช้จ่ายมีค่าใช้จ่ายกับผมนะครับพอผมเดินทางไปผมก็เหนื่อยนะครับผมนะไม่ใช่ว่าขับรถแล้วจะไม่เหนื่อยนะครับอ่ะ นะครับก่อนที่จะจากกันนะครับ หากสนใจรถยนต์มือสองสามารถ search ไปที่เฟซบุ๊กว่าเก่งรถบ้านได้เลยนะครับผมนะรถยนต์มือสองช่วงนี้ผมเข้ามาเยอะมากมีทั้งใหม่และเก่านะครับล่าสุดผมก็รีวิวบิ๊กเอ็มไปนะครับลูกค้าก็โทรกันมาแบบแตกสนั่นเลยนะครับผมนะ อ่ะ แล้วก็เบอร์โทรบนที่หน้าจอเป็นเบอร์โทรของผมเองนายหมูกี้รีวิวนะครับหากสนใจรถยนต์มือสองก็ให้นึกถึงทางร้าน ทางนายหมูกี้รีวิว by เก่งรถบ้านนะครับผมร้านตั้งอยู่จังหวัดนครพนมตำบลดงขวางร้านติดถนนนครพนมท่าพนมนะครับผมร้านเก่งรถบ้านนะครับท่านมาเลยนะครับผมนะมาคุยกันกับผมก็ได้นะครับมาดูรถกับผมผมก็ดีใจแล้วนะครับถ้าผ่านมาเที่ยวนครพนมก็มาเที่ยวมาคุยกันได้นะครับผมนะพอดีร้านผมก็ผ่านไปที่นครท่าพนมพอดีนะครับผมอ่ะ ก่อนที่จากกันอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับทางช่อง YouTube นายหมูกี้รีวิวด้วยนะครับนะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณมากครับผมที่รับชมและรับฟังครับจะซื้อก็รีบซื้อนะครับเพราะผมมีคันเดียวในร้านสตาร์ด้าคันนี้รถสวยๆแบบนี้อดมาช้าอดรถสวยครับ ขอบคุณครับผมที่รับชมรับฟัง